ยิ่งใหญ่ที่สุดในรถครอบครัว
จัดจ้านในเส้นอ่อนนุช
ทั้งอ่อนนุชลาดกระบังแถวนี้หาไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วกับ
ที่นี่ที่เดียวกับคู่ซี
ซูโม่
ซูโม่ เย่เย่เย่มาแบบอลังการ
เย่เย่ อลังการงานสร้างมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
เห็นข้างหลังผมไหมฮะ
เออ
มดกัดหรือเปล่า คันอยู่เนี่ยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าแบบว่าวันนี้เอารถครอบครัวหลายๆ
อ๋อ
segment มาให้ดู
นี่เห็นทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาไล่ทีละคัน
แต่ว่าอันนี้ก็แค่ sample นะจริงๆแล้วใช่ส่วนเดียวส่วนเดียวเพราะว่าเรามีเยอะจริงๆแต่ว่าวันนี้
ส่วนเดียวเสี้ยวเดียวเสี้ยวเดียวเอง ใช่
เนื่องจากช่วงนี้แบบคนหาเรื่องรถครอบครัวเข้ามาเยอะ
ถูกต้อง
แล้วมันก็แบบมีเยอะมากบางคลิปเราก็เอามาโชว์2คันบางคลิปเราเอามาโชว์แค่คันเดียว
วันนี้เรียกว่าเอามาเป็นพวง
วันนี้เรียกว่าเอามาทุก
เป็นพวง
segment มาให้ด
จริงๆมีเต็มเท่านี้ฮะแต่วันนี้เรามาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
ู โอเคจริงรถครอบครัวมันเวลาที่แบบลูกค้าถามหารถครอบครัวเงี้ยการ์ด
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมัน ถ้าตามทางการแล้วมันแบ่งกันยังไงบ้างอะโอเค
ครับ ก็จริงๆโอ้โห โอเค
เอาไม่เปิดคำถามไงพี่ก็เลยเปิด
จริงๆเราก็แบ่งเป็น crossover นะครับ SUV นะครับก็มีตั้งแต่ MPV แล้วก็พวกรถอเนกประสงค์ทั่วไปแหละ
โอเค
นะครับจริงเราไซส์เล็กเราก็มีแล้ววันนี้เอาแบบพวก crossover มาให้ดูทั้งหมดเลย
โอเค
ไปก็ถึงรถ PPV แล้วกันนะครับเราไปดูน้องเล็กสุดนะครับเรียกว่า
โอเค น้องเล็กสุดก่อนก็คืออันนี้เรียกว่าเป็นพวกรถ
ถู
MPV ที่เป็นพวก7ที่นั่ง
กต้อง
เป็นพวก7ที่นั่งแล้วก็ เรียกว่าส่วนมากจะเน้นแบบทุกคนหน่อยเนาะ
ใช่ก็
ก็คือจริงๆพื้นฐานเป็น
ขนได้เยอะนะเครื่องนิ่มๆนั่งสบายๆ
เป็นเก๋งนั่ง
ใช
สบายๆขน่คนได้เยอะ
พวกนี้มันเจ็ดที่นั่งขึ้นแล้วนะมีลูกเล็กเด็กแรงแดงแดงไปไปเลยฮะ
แล้วก็ <laughs> หรือว่าขนผู้โดยสารท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่ ใครอยากเอาไปใช้งานก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
ยิ่งไซส์นี้หรือไซส์เนี่ยที่มาจอดเนี่ยเอาไปใช้งานกันเยอะเลย
เออ ใช่ใช่
วิ่งโบบ้างวิ่งสนามบินบ้าง
ใช่ใช่
พอวันหยุดก็พาครอบครัวไปเที่ยวอีกนะอ่ะ
ใช่ใช่ก็เราก็เลยเริ่มตั้งแต่แบบตัวเล็กสุดก่อนเลยตัวนี้
ใช่ น้องเล็กน้องเล็ก
น้องเล็กน้องเล็ก
เหมือนโชว์ช้างยังไงก็ไม่รู้
โอเค น้องเล็กสุดของเราวันนี้ก็คือเป็น
นะครับ
Avanza
1.5E ปี 2011 เรียกว่าราคานิ่มๆเลยพี่พร
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
ผ่อนอยู่ 3,000 ฮะ
โอเคเรียกว่าแบบว่ารถ7ที่นั่งผ่อน 3,000 มี
ใช่
คันนี้แหละนะ
ครบคันขนาดนี้อเนกประสงค์แบบนี้แสนกว่าบาทผ่อนอยู่แค่ 3,000 ฟรีดาว
โอเคสมมุติ โตขึ้นมา
อ่ะ
ขยับโตขึ้นมาอีกหน่อย
ขยับมาอ่ะลูกเริ่มโตแล้ว
<laughs> ลูก
อ่ะลูกเริ่มโตแล้วเหมือนตัวผมเนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
หรือ <laughs> โตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะ
<laughs> อันนี้ก็ได้ปีใหม่หน่อยนะครับขยับมาปีใหม่หน่อยเขาเรียกปี
ก็เป็น ได้ปีใหม่
20 21 เลย
อันนี้ก็เป็นมิตซูบิชิ
เนาะ
Xpander นั่นเอง
Xpander ตัว Cross นะครับCross ก็จะมีชุดแต่งมี rack หลังคา มีคิ้วล้อ มีล้อแม็กอะไรให้ คือเรียก option เต็ม
ซึ่งจริงๆ อย่าง Xpander นี่เราก็เต็มเต็นท์เลย
เขาเรียกว่าเยอะ
มีให้เลือกหลายปีหลายสี
เยอะมาก ทุกสีเลยเรามีทุกรุ่นย่อยเลยนะครับแล้วรถเราคัดสภาพมา
โอเคก็คือ แล้วก็อย่างพวก Xpander นี่ก็ผ่อนอยู่สักประมาณ
8,000 กว่าบาท 9,000 9,000
9,000 กว่าบาท ขึ้นไปถึงแบบว่า 8 9,000 หมื่นนึงแล้วแต่ว่า
ใช่
จะเอาปีไหน
อ่า
รุ่นท็อปขนาดไหนสมมุติว่า
อ่า อ่า
อยากได้เป็นพวกอเนกประสงค์เหมือนกันแต่อยากได้พวกแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เบาๆลงมาหน่อย
เบาๆลงมาหน่อยมีประตูสไลด์หรือเปล่าวะคันนี้
อ่า อันนี้เปิดประตูแต่เป็นเจ็ดที่นั่งฮะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่อ๋ออันนี้เป็นเจ็ดที่นั่ง
ใช่ฮะ
ตัวโมบิลิโอ
ใช่นอกจากเราสไลด์ขึ้นรถอย่างนี้ โอเค
แต่คือจริงๆถ้าเจ็ดที่นั่งสไลด์ก็เราก็มี
รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วใช่ freed กับเซียต้า
รีวิวไปแล้ว ฟรีกับเซียนต้า ใช
อุ้ยจ่ ริงๆพี่พรมีครบจริงๆนะ
อะไร
เรียกว่าแบบเอ้ยอยากได้แบบไหน
เรียกว่าอยากได้รถครอบครัวแบบไหนเข้ามาเพราะว่าเราเป็นคนรักครอบครัว
เออ ใช่ <laughs> รักครอบครัวถูกต้องที่สุดเลยครับแม่พี่ตั้มไม่อยู่ <laughs> ใช่ไหมฮะ
นี่ อุตส่าห์เปิดให้ไง จะเปิดให้เนี่ยเปิด
ไม่ตอนเปิดก็ดีแต่อย่าขำฮะ
เอาใหม่ขอให้อีกที ตกลงเราเป็นคน
รักครอบครัวครับ
โอเค
โอเค มิ้นดูอยู่ฝากด้วยนะฮะ <laughs> โอเคไอ้นี้ก็ผ่อนถูกลงมาหน่อย
อันนี้ก็ Honda Mobilio
แต่ก็ยังได้ปีใหม่หน่อยนะครับปี 19 แล้ว
อันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก
นะครับ 7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาทพันใช่ถูกต้อง
8,000 นะครับ ได้ตัวท็อปตัว RS ด้วย
ถูกต้องนอกจากตัวพวกแบบ7ที่นั่งบางคนเฮ้ยไม่อยากได้7ที่นั่งแต่ว่าอยากได้แบบว่าเอ้ยขับไปลุย
ครับ ครับ
ขับแบบว่าแบบ
ใหญ่ไปอีก
ใหญ่แบบ
เครื่องใหญ่ body ใหญ่
ขับลุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ก็คือขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นเขาลงห้วย
ก็ต้องพวกนี้เลยครับ PPV
สำหรับพวกครอบครัว
ใช่
ด้วยแล้วก็ลุยตะลุยด้วยก็จะเป็นพวกนี้ PPV
ถูกต้อง ไซส์ผมเนี่ยแหละฮะ เนาะ
PPV นี่คือจริงๆมันจะเป็นยังไงนะมันจะพื้นฐานมันจะเป็น
ก็เจ็ดที่นั่งยกสูงเหมือนกระบะเขาเรียกว่าเครื่องยนต์เป็นดีเซล เครื่องยนต์เป็นดีเซลแล้วก็ใช้งานลุยป่าขึ้นเขา
ก็คือพวกนี้จะเป็นพื้นฐานเครื่องกระบะมันก็จะแบบอึดทน
ใช่เครื่องกระบะ อืดทน แล้วก็น้ำมันถูกว่างั้นเถอะสายลุยหน่อยล้อจะใหญ่ๆเลยนะครับ
โอเค โอเค โอเคเราก็จะมีอันนี้ได้แก่
เป็นเจ้า MU-X
MU-X
ฮะปี 2020 ปีใหม่อีกแล้ว
ปี 2020 เลยคันนี้ก็ผ่อน
ผ่อนหมื่นนิดๆเรียกว่าดูราคามาเราตั้งถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
หมื่นนิดๆ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เป็นพวกแบบว่ารถครอบครัวด้วยสายลุยด้วยก็จะมานี่เลย
นะครับ ใช่ ใช่
นะนอกจากคันนี้
ครึ่งหนึ่งละนี่ไงถึงบอกว่าความยิ่งใหญ่ของเรา
มีให้เลือก
เพราะเรามีให้เลือก
ทุกรูปแบบจริงๆ
ทุกไซส์เลย
ทุกไซส์จริงๆเราก็จะมาคันนี้นั่นเองนะ
แล้วบอกว่า
โอเคคันนี้เป็น
ก็คล้ายๆกับ MU-X แต่เป็นแบรนด์ของยอดฮิตแล้วกัน
ตัวนี้ก็จะเป็น Hit Brand ใครอยากได้ PPV Hit Brand ก็จะต้องตัวนี้เลย
โตโยต้า Fortuner ไม่มีใครไม่รู้จักฮะใช
ถูกต้อง
่ เขาเรียกว่ายอดนิยมนะครับ อันนี้ผ่อนประมาณ 14,000 15,000นะครับฟรีดาวน์ได้รถไปขับเลยก็เรียกว่าที่สุดของไซส์นี้ละใช่ฮะขับไปไหนเขาก็รู้ว่า
โอเค PPV เลย ใช่ที่สุดของไซส์นี้
Fortuner แล้ว Fortuner ดีอย่างนะ ซื้อไปเวลาขายเวลา turn ราคาไม่มีตก
ราคาแข็งมากเนาะ
ใช่ ลูกค้าบางคนออกจากเราไปกลับมา turn เราก็ยังให้ราคาสูงอยู่เนาะโอเค
โอเคแล้วก็โอเค
มาแบบพรีเมียมหน่อย
คราวนี้ถ้าสมมุติคนที่แบบเอ้ย ครอบครัวแบบว่าไม่ได้อยากจะตะลุยบุกอะไรนักหนา
เล็กๆ
แต่ต้องการแบบขับเหมือนรถผู้บริหาร
ผมนี่ชอบเลย
สำหรับแบบว่า
เพราะมีเมียคนเดียว
เออ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ โอเค
เป็นแบบพนักงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นผู้บริหารที่แบบว่าวันธรร่มดาก็ขับไปออฟฟิศ
ใช แนวนิ่มๆเบนซิน
เสาร์อาทิตย์ก็อยากจะแบบพาครอบครัวไปเที่ยวก็จะเป็นรุ่นนี้เลย
ใช่ โอเค เจ้า Toyota Cross นะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะฮะอันนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ
Toyota Cross นั่นเองนะคะ
ประหยัดไปอีก
อันนี้ก็แบบว่าเนาะไฮบริดก็ทำให้แบบว่าเวลาขับไปออฟฟิศก็
ใช่
ถูกอ่ะ
ใช่ได้ปีใหม่ด้วยปี21
ก็ได้
22แล้วตัวนี้นะครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าประหยัดค่าน้ำมันสุดๆ
ผ่อนก็ถูกผ่อนประมาณ 14,000นะครับคันนี้ฟรีดาวน์เหมือนกันไปดู
โอเค นั้น ต่อไป
คู่แข่งเขา
ตัวสุดท้าย
เลย
สำหรับวันนี้ที่เราเอามาชมกันก็คือ
เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักอีกแล้ว
อันนี้ก็เป็นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งสำหรับตัว
นะครับ
SUV ก็คือ
เจ้า Honda HRV นะครับ
HRV นั่นเอง
ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวเกือบท็อป ตัวรองท็อปเลย
โอเคซึ่งจริงๆรุ่นนี้เราก็มีเพียบเหมือนกัน
นะครับ ตั้งแต่โฉมเก่า อันนี้เป็น minor change แล้ว ไฟเป็นเพชรเรียงแถวและกระจังหน้าเป็นสีอันเนี้ยลมควันละนะครับ
โอเค โอเค ก็คือเรียกว่าเป็นตัวยอดฮิตของรุ่นนี้เนาะของ
ผู้หญิงออฟฟิศนี่หาเยอะมาก
HRV ใช่ใช่เพราะว่า
นะครับ
บางทีถึงแม้จะไม่ได้เป็นแบบว่าครอบครัวเนาะเป็นแบบว่าขับคนเดียวนี่แหละเพียงแต่ว่าของเยอะไงรองเท้า
ใช่
<laughs> รองเท้าเต็มหลังรถอะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้งอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อย่างอื่นด้วยฮะ จริงผู้หญิงที่เยอะจริงๆรองเท้าบ้างเสื้อผ้าบ้าง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่าเป็นตัว SUV อีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าเหมาะกับการใช้เนาะก็
ถูกต้อง แต่เจ้าตัวนี้ผ่อนไม่แพงนะปีใหม่จริงปี 19แต่ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนะครับ
เรียกว่า เหรอ
อยู่ประมาณนั้นเอง
โอเค เรียกว่าแบบว่าเหมือนแบบ ทำงานมาได้ 2-3 ปีเงินเดือนแบบว่า10,000 กว่าบาท 20,000 ก็ซื้อได้แล้ว
เบาๆใช่
เพราะฉะนั้น
นี่ฮะ
ใครอยากได้เนาะรถแบบว่าครอบครัว7 ที่นั่ง
ทุกคัน ใช่ ทุกคันอยากเห็นรายละเอียดนะครับ หรืออยากดูรูปเพิ่มนะครับ ทักมาแล้วเลย เรามี 24 ชั่วโมงครับ
ได้
น้องแอดมินคอยตอบท่านทุกคำถามเลย
อยากได้ไซส์ไหนผ่อนเท่าไหร่ปรึกษาเข้ามาได้เลย
ใช่
โอเค
เนี่ยเราถึงบอกว่าความยิ่งใหญ่ของเราว่าย่านอ่อนนุชทำไมลูกค้าเดินเข้ามาหาเราหรือ walk เข้ามาหาเราเนี่ยได้รถกลับทุกคนเพราะว่าเรามีให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็มีราคาถูกราคาแพงทุก
ถูก
segment ฮะ
ใช่
บอกได้เลย
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร อยากจะผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาปรึกษากันก่อนเนาะอยากผ่อนแบบว่ายาวผ่อนสั้นอยากได้ดอกเบี้ยถูกปรึกษากันเข้ามารับรองมีทีมงาน support ตลอดเวลานะ
ติดแท็กนะครับเครดิตเคยล่าช้า เราหาทางออกให้ฮะทุกอย่างเรามีทางช่วยฮะนะครับขอให้ลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราเถอะนะครับลูกค้าประเภทนี้ได้รถกับเราไปหลายคันแล้ว
ใช่เพราะว่าคือแบบว่าเรียกว่านึกถึงแบบว่ารถที่แบบรถไซส์นี้เนาะในย่านแถวนี้เราเป็นที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถประมาณนี้ทักกันเข้ามาเลยรออยู่นะคะ
ไงก็ฝากด้วยกับคู่ซีซูโม่